เอาเลย
แม่
แม่แม่อยู่ไหนนั่นไงแม่เขามาแต่งตัวเขาจะไปหาพี่เต้าหน่อยคิดถึงคิดถึงไหมคิดถึงไหมคะ เอาเงินเอาเงินไปก่อนนี่
เงินเงินเงิน
จ้า
โอ้
เออ
มาแล้ว
มาแล้ว อะไรอะไรเนี่ย อะไร ตังโอ้โห เงิน เงินอืมคิดถึงโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดฮอดอืมจุ๊บก่อนอืมพ่อคิดถึงนะคิดถึงไหมครับ
คุณอ่ะ
อะไรน้องเพชรไอ้เต้าคิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหม
ใช้ลูกแม่
คิดถึงไหม ตอบก่อน
เข้ามาแล้ว
พ่อมาแล้
เอา
วดีใจ
ยายเปิดยังไงยาย
บ่โอเค
เอ๊
เอากอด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 โอ้ยสองคนพ่อโอ้ยเขินเขิน
เอาเอามามาเอาเต้นเต้นเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
เอากอดหน่อยกอดหน่อย
เอ้ย
โอ้โอ้
กอดข้างขวาข้างข้างขวาข้างขวาข้างซ้ายพ่อเอา
คิดถึงจังเลยน้องพลอย
เร็วเร็วเร็ว จะวิ่งไปก็เลยแบบ
ว่าแต่เขิน
เอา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 เขิน
เออเขินเขิน
มามามาพ่อกอดหน่อย
ให้พ่อก่อน
เฮ้ย
พลอย
เฮ้ย
เอา
เอาไปข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้แขนเอาพ่อพ่อพ่ออ้า
อืมเดี๋ยว ก็มองหาเอาเลย
เอ
แม่
อแม่แม่
แม่แม่อยู่ไหนนั่นไงแม่พ่อมาแต่งตัวพ่อจะไปหาพี่เต้าหยอง
เอ้ยอุ้ยท่าทาง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่
คิดถึงคิดถึงไหมคิดถึงไหมคะ
ถึง
เอาเงินเอาเงินไปก่อนเนี่ย
เงินเงินเงิน
ไปรับรับสวัสดีค่ะก่อน
โอ้ จ้า
เออ
มาแล้ว
มาแล้ว
อะไรอะไรเนี่ย อะไร
อันนี้อะไรลูก ว้า
ตังโอ้โห
ตั้ง
เงิน
ตั้ง
เงิน
ตัง
เงินทุจ้าเงินก่อนทุจ้าเงินก่อน
อืมคิดถึงโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิด
ทุจ้า เอากราบลงกราบลงกราบเงินก่อน จ้า เออนั่นแหละ
จุ๊บก่อน
เออ
โอ้ทางนั้นโอ้ยทางนั้นยังจูบกันอยู่
อืมพ่อคิดถึงนะ
ทางนั้นยังจูบกันอยู่
คิดถึงนะครับ
เออเอ้ย
อะไรน้องเดียวไอ้เต้า
จ้า จ้าดูเงินเหรอลูก อ๋อ ดูเงินจ้า
คิดถึงพ่อไหม
อืม
คิดถึงไหม
พ่อบอกใช้ลูกแม่
เออลูกพ่อ
คิดถึงไหม
ลูกแม่อยู่นี่
ใช้ลูกแม่
ตอบก่อน
ลูกแม่
คิดถึงเหรอ
เอ๊ะแต่เอ๊ะแต่เขิน
คิดถึงไหม
เฮ้ยดูดูดูลูกพ่อ
เอาหอมหน่อยหอมพ่อหน่อยพี่พลอย
เอาเอาพอยังไม่หอมเลย หอมก่อน
พลอยหอมพ่อหน่อยโอ้ยเขิน อยู่นี่จ้า
นี่จ้า
อยู่นี่จ้า เออเออเออ
ไปไปเดี๋ยวพ่อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนมันจะไม่ทัน เขานัดห้าโมงครึ่งเดี๋ยวมันห้าโมงกว่า
พ่อจะไม่ทัน เอ้ย
อุ้ย มามามาให้เสร็จ
ค่ะค่ะ
อุ้ยอย่าอย่าอย่าเคลี้ยงอย่าเคลี้ยงอย่าเคลี้ยง